โอ้โหยังสวยสัสเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ ADTV แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดอะไรนะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับ มาแจก seed กันครับ seed นี้นะครับ เป็น seed ที่อุดมสมบูรณ์นะครับทำไมผมถึงพูดถึงอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับว่าผมไปลองอ่ะสำหรับคนที่เอาชีวิตรอดเลยครับมันอุดมสมบูรณ์มากครับ มันจะเป็นพื้นที่แบบ ยังไง พื้นโล่งแล้วก็มีป่าไม้แล้วก็มีสัตว์มีแกะอะไรเตรียมมาครบเลยมันเป็นอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับแล้วก็ไปเพิ่มเติมนะแล้วก็มา seed กันครับ seed นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ดูก่อนนะครับให้ผมให้เวลาดูครับ โอเคนะครับก็สร้างเลยครับ มาดูนะครับว่า seed นี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับผม โอเครอแป๊บหนึ่งนะคลิปนี้ก็อาจสั้นนะครับผมก็ไม่อะไรมานานนิดนึง นะ seed นี้ผมเพิ่งค้นพบนะตอนนั้นนะผมเดินไปใช่ไหมครับแล้วผมมาเจออันสวยแล้วผมก็กด F3 ดูนะแล้วมัน อุดมสมบูรณ์มากนะครับมาดูกันครับนี่ครับเรา ถึงแล้วนะครับมาดูกันครับว่าอุดมสมบูรณ์ยังไงนะครับ นี่ครับโอ้โหอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับมีทั้งหมูครับ แกะครับ โอ้โห ต้นไม้นะครับเพียบครับมันเป็นอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับที่ผมบอกนะเห็นไหมครับมันว่างนะเหมาะสำหรับสร้างบ้านแล้วก็ต้นไม้เยอะแยะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู ต้นไม้มันสวยขนาดไหน โอเค โอเค มาดูครับว่ามัน สวยมากครับที่ อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามีป่าเยอะแยะนะครับและมีน้ำให้เลยนะครับ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ ใครอยากได้ seed นี้ไปชีวิตรอดก็เอา seed นี้ไปเล่นได้นะครับ ซึ่งเป็นอุดมสมบูรณ์เราไม่ต้องเดินหาอะไรมากครับต้นไม้แล้วก็มีมาให้แล้วนะครับ มันอยู่ฝั่งไหนนะต้นไม้ มันไม่มีเท่านี้นะครับมันมีเยอะกว่านี้นะ ที่รู้สึกไม่ได้เดินไกล มันมีเป็นป่าเลยนะครับแล้วผมก็ยังจะบอกนะมันมีดันเจียนมาให้เลยนะครับ แบบเราไม่ต้องเดินหาดันเจียนเองนะครับ ดันเจียนอ่ะมันจะเดินเอามาให้เองเลยเห็นไหมครับดันเจียน โอ้โห โอ้โห บายบายแล้วครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดันเจี้ยนนะครับ เราไม่ต้องหาเลยครับ เห็นไหม แป๊บเดียวเราก็ได้เจอเหล็กแล้วนะครับ มันเป็นอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ใครเอาชีวิตรอดก็เอาแมปนี้ไปเล่นได้นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ก็อยู่ฝั่งนี้เลยครับ เดินมาทางขวาตรงนิดนึงครับ เราก็จะเจอต้นไม้อันสวยงาม แล้วก็มีสัตว์มีแกะให้เราเลยนะครับ ใครอยากได้แมปนี้ไปเล่นนะครับ ก็ seed อยู่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ